โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมไทกินะครับในเกม ARK เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมาสำรวจเขาเรียกว่าไงเกาะ ARK กันนะครับทุกคนนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะผมก็ได้ไปสร้างบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็นี่ครับสิ่งที่อัปเดตมานะฮะเดี๋ยว EP นี้ผมคิดว่าเราจะไปเดินสำรวจกันนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างไงดีเราต้องการสำรวจพื้นที่นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านกันก่อนเลยครับบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรอบๆบ้านนะฮะก็เป็นบ้านสไตล์แบบง่ายๆนะทุกคนแบบไม่ได้สร้างยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายง่ายง่ายนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตัวในตัวบ้านกันเลยนะครับทุกคนในตัวบ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้สร้างอะไรมากเลยนะครับก็จะมีเตียงแล้วก็มีโดโด้นะครับทุกคนนะมีโดโด้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็จับไอ้เจ้าตัวนี้มาได้ครับมันขโมยของผมไงผมก็เลยว่าจับได้มาเลยนะทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการสำรวจกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวถ้าเจอตัวอะไรน่าสนใจก็จะจับมาด้วยเนาะแล้วก็อัปเดตเรื่องเลเวลของน้องไทกี้นะครับทุกคนก็แบบว่า เลเวลขึ้นมา56แล้วเนาะเพราะว่าผมไปเล่นนอกรอบมาหน่อยหนึ่งนะครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิป Minecraft อาจจะเป็น EP หน้านะครับเป็น2 EP หน้าเนาะเพราะว่าอาจจะได้กลับมาลงแบบว่า3คลิปต่ออาทิตย์เหมือนเดิมแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มกลับมาปกติแล้วไงทุกคนเริ่มแบบว่าไม่ค่อยยุ่งแล้วนะครับก็น่าจะกลับมาได้ปกติแล้วนะทุกคนนะก็เราติดตามชมกันได้เลยนะครับ Minecraft ธรรมดาแล้ว Minecraft Mod นะครับทุกคนนะ แต่EP ถัดไปน่าจะเป็น Minecraft ธรรมดานะครับทุกคนเดี๋ยวลองโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาเกมกันเลยเราไปสำรวจกันดีกว่าทุกคนคือผมอยากจะจับ T-Rex นะจริงๆแล้วตอนนี้เรามีลูกสลบทุยเรามียาสลบ38 อันน่าจะจับไดโนเสาร์ได้ตัวหนึ่งแน่ๆนอนๆนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยว เรามาทางนี้คือตอนที่ผมเล่นนอกรอบไปทางงูแล้วไงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนแต่ตอน EP เนี้ยยังไม่อยากได้ T-Rex เท่าไหร่แต่แบบว่าอยากได้นกอะทุกคนอยากได้อาเจนนะทุกคนต้องหาเขาใช่ไหมเพราะว่าอาเจนนี้มันอยู่บนเขานะครับทุกคนนะ ที่ครับอาเจนนี่เราครับมาอย่างอาเจนอาเจนอาเจนทวิต อันนี้ใช่อันนี้ใช่ไหมอันนี้ ใช่ไหมอาเจนอยู่ไหนนะ เราเรียนรู้มาอย่างนี่ไงอาเจนทวิสโอเค เยี่ยมครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้นะทุกคนอาจจะ lag ๆหน่อยนะแป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนกลับมากันอีกรอบนึงหวังว่ารอบนี้จะไม่ lag แล้วนะทุกคนคือผมไปปรับภาพมา ไปปรับภาพมานิดหน่อยนะครับทุกคนนะก็จะเห็นว่าเงามันก็ค่อยจะ generate ไปเรื่อยๆนะทุกคนแต่จริงๆแล้วผมอยากจะลบเงาออกมากเลยนะทุกคนเดี๋ยว ต้องไปหาวิธีลบเงาออกนะครับทุกคนนะโอเคก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะประมาณนี้ก็น่าจะทำให้เลื่อนขึ้นนะฮะทุกคนแลกมากับภาพที่แบบ drop ลงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะทุกคนคือจริงๆนี่เกม ARK นี่เป็นเกมที่แบบ โคตรพ่อโคตรแม่ของการแดกสเปคเลยนะทุกคนคือแบบว่าเขาพยายามลดมาแล้วใช่ไหมพยายามแบบลดว่าแบบให้สเปคต่ำๆมาเล่นนะทุกคนแต่แบบว่าเอาจริงคือแบบว่ายังไงแม่งก็แบบ lag อยู่ดีฮะทุกคนเอาจริงๆแล้วนะครับ <laughs> ก็พยายามแบบปรับไม่ให้มัน lag ที่สุดแล้วนะทุกคนแต่แม่งก็ยัง lag อยู่อะตอนนั้นนะทุกคนหวังว่าตัวนี้จะไม่ lag แล้วนะ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาได้พักหนึ่งแหละเดี๋ยวลองไปข้างหน้าดูไปกินน้ำก่อน เหมือนจะเจอเขาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองขึ้นไปดูเดี๋ยวตอนนี้หิวน้ำมากแต่ก็แปลกอย่างหนึ่ง ARK แม่งกินน้ำทะเลได้ครับทุกคน <laughs> แปลกตรงนี้แหละ คือทำไมผมไม่จับไอ้เจ้านี้นะทุกคนอาจจะถามนะครับก็เหตุผลเลยอย่างหนึ่งเลยก็แบบทำไมแสงมันจ้าอย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยแสบตาเหลือเกิน เหตุผลที่ผมไม่จับไอ้เจ้านกเนี่ยนั่นก็คือแบบว่ามันยังไงเดียคือแบบ มันแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะมันแบบว่ามันบางนะทุกคนคือมันไม่สามารถที่จะแบบถึกทนไปได้ขนาดนั้นนะเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแป๊บนึงหา shadow แป๊บนึงครับทุกคนผมรู้สึกว่า shadow มันแปลกๆโอเคต้องปรับอีกดูที่ว่ามันเป็นยังไงลองให้ shadow มันอีกดู น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาเลย คือแบบให้ shadow มันแบบโหลดไปก่อนเลยน่าจะดีนะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูดิว่ามันจะเลื่อนๆไหมโอ้แต่มันก็ lag ๆเนี่ยเดี๋ยวลองปรับเป็น medium Shadow General ปรับเป็น High แล้วกันเผื่อจะดีขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราลองยอมเสีย resolution scale แล้วกันนะครับอาจจะดีขึ้นนะ resolution scale ออกไป อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคเพราะว่าที่มัน lag ก็น่าจะเป็นเพราะ resolution scale ทุย resolution scale นะทุกคนคือแบบว่ามันเยอะมากๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนของแผนที่แล้วเอ่ยตอนนี้เราอยู่เหมือนจะเป็นเกาะหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ครับทุกคนเราต้องเดินตรงไปครับ ฮะเดินตรงไป EP นี้ยาวๆแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค ตอนนี้ฮะเราต้องเดินไปก่อนตอนนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนนะฮะหวังไว้นั่นไงอาเจนใช่ไหมน่ะอ๋อไม่ใช่อาเจนทุกคนมันเป็นนกอะไรสักอย่างนกกินปลานะครับ ไม่ใช่อาเจนที่เราตามหาอู้เราเจอจระเข้ด้วยทุกคน แต่ตอนนี้เราสามารถสู้กับจระเข้ได้นะครับทุกคนนะแต่ก็ยังดีกว่าเราแบบว่า ไปที่อื่นก่อนนะครับยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้เรามาตามหาอาเจนนะฮะยังโอเคเราก็เดินตรงไปก่อนเลยครับแถวนี้น่าจะมีพวกไดโนเสาร์โหดๆเกิดนะเนี่ยโอ้มีจระเข้เกิดเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ปรับภาพมามันก็ดูแบบมองง่ายขึ้นเนาะทุกคนเนาะโอเคก็นี่แหละภาพข้อดีของมันนะครับแต่ภาพมันก็อาจจะ drop ๆลงไปหน่อยเดี๋ยวทุกคนคือช่วงนี้หิวน้ำบ่อยมากครับ อะไรเนี่ยทำไมแบบเดินแป๊บๆหิวน้ำอีกแล้วฮัลโหล เดี๋ยวเราต้องเดินไปข้างหน้าดู หวังว่าจะมีภูเขานะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่านี่ครับแต่ข้างหน้าเรายังไม่เคยไปแฮะ เราต้องไปทางไหนดีทางนี้แล้วกันครับไปยาวๆไปเลยทางตรงอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเค ยาวๆไปเลยนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรอันตรายนะ กูคิดผิดแล้วป่ะเนี่ยน่าจะมีแล้วแหละ <laughs> นะเหมือนจะมีนะครับ มันคือตัวอะไร อะไรเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลอะไรเอ่ยเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้มันกินไข่ใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ มันฝูงตัวอะไรวะนะทุกคน มันกัดตัวอะไรอ่ะ ลองสู้เราน่าจะสู้กับมันได้นะแล้วเจอตัวอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยวมีตัวที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยอันนี้มันจะเป็นฝูงดิโลครับนี่ไงรวมไปก่อนหนึ่งตัว <coughs> มาไอ้น้อง มาใครจะบวกใครจะบวก จะบอกว่านี่ไงฆ่าคนอื่นเหรอฮะ ฆ่าคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลก็ต้องตายไปซะไอ้พวกนี้นี่ นะ เขายังไม่ทำอะไรให้เลยไปฆ่าเขาเฉยเอ้ยตอนนี้มันกัดคนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนี่เรามาสำรวจเราจะไม่ได้มาจับไดโนเสาร์นะทุกคนคือจะหาอาเจนไงทุกคนแต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะครับ ฮะแต่ตอนนี้ที่ผมเล่นมานี่ยังไม่เคยเจอทีเล็กเลยนะทุกคนคือไปสำรวจมาเอ้ยเจอแล้วหรือเปล่าเจอแล้วครั้งหนึ่งตัวเดียวครับทุกคน เป็นตัวที่แบบว่าน่ารักตุมุตะมีมากนะครับคือตอนแรกก็อยากจะจับแหละแต่แบบว่า เฮ้ย T-Rex หรือ Spino วะไม่ใช่ T-Rex ดิทุกคนมันคือ Spino ครับแต่จริงๆไม่เคยเจอ T-Rex เลยนะเนี่ย เดี๋ยวว่าไปแล้ว T-Rex ก็หายากเหมือนกันนะครับโทษนะ โอเค ข้างหน้าน่าจะเป็นเหมือนภูเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเดินสำรวจดูโอเคเก็บเจ้านี่มาด้วยอาจจะเป็นต้องใช้นะครับ เพราะต้องใช้ชิติน ในการแบบว่าครับ ที่ขี่เจ้าอาเจนใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค น่ามีเจ้าตัวมูตามีหนึ่งตัว นี่โอเคข้างหน้ามีม้าด้วยเหรอทุกคน เหมือนจะเป็นม้าฮะ โอ้ม้าเห็นคนไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้มันคือ raptor ครับ เจ้า raptor มานี่เลยจะฆ่าม้าอย่างนั้นเหรอฮะฝากผ่านฆ่าไปก่อนเถอะ เขาอุตส่าห์แบบไม่ไปทำอะไรอ่ะเจ้าไปทำเขาได้ยังไงฮะ นี่ครับขึ้นวนไปก่อนโอ้ยโอ้ยตอนนี้เรา stamina หมด ต้องระวังไว้ให้ดีนะป่านี้คือแบบว่ามันโหดร้ายมากครับ อาจจะมีโอ้เดี๋ยวอีกแล้วร้อนอีกแล้วทุกคน คือเราต้อง craft กระติกน้ำมาแล้วแหละทุกคนนะเพราะว่า แบบว่าไม่ไหวแล้วนะครับคือหิวน้ำบ่อยเกินนะครับ ตอนนี้กินเบอร์รี่ไปทางท้องไปก่อนแล้วกันมันน่าจะมีขวดน้ำอยู่นะเดี๋ยวต้องลองไป craft ดู น่าจะใช้หนังพวกไม้อะไรอย่างงี้นะทุกคนต้องลองไปดูแป๊บนึงครับ คืออุ้ยอุ้ย อุ้ย raptor เทคเหรออุ้ยอุ้ย คือน่าจะจับเมื่อกี้นี้ อาจจะหาเจอยากด้วยนะเมื่อกี้นี้ทุกคน โอ้โอ้เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเสียชีวิตแล้วครับทุกคนครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอก่อนขอกินน้ำก่อน กินน้ำกรุบกรุบกรุบโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราสามารถ craft ได้หรือเปล่า กด I อ่ะฮะ แล้วก็มาดูดินี่ไงโอเค craft มาได้2อันน่าจะพออยู่ครับทุกคน โอเค ตอนนี้อาหารเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ use โอเคเรียบร้อยครับ นี่ไงเดี๋ยวให้พวกนี้นี่ โอเคขึ้นต่อตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้วเพราะว่าน่าจะมีน้ำกินตลอดแต่เราต้องน่าจะถอดชุดเกราะออกนะเพราะว่าแต่ถอดออกก็มันก็เสี่ยงอยู่ดีอะทุกคน คือถอดออกมาน่าจะเสี่ยงเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป น่าจะอาเจนน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละไม่น่าจะไปไหนไกลหรอกครับอาเจนนะ จริงๆแล้วนะฮะ <laughs> ข้างหน้ามีตัวอะไรด้วย คาโน่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด อาจจะเป็นคาโน่ก็เป็นไปได้อ๋อไม่ใช่ นึกว่าหางไดโนเสาร์ด้วยมันไม่ใช่หางไดโนเสาร์ทุกคนมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคือปีกนกผมนึกว่าหางให้ตายเด้อเดี๋ยวนะทุกคน นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยว ก่อนนั่นมันอัลฟาหรือเปล่า เดี๋ยว อ๋อมันคือคาโน่ทุกคนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าตอนนี้คือเราควรจะทำหน้าที่ของเราก่อน นะครับ เอาใจเย็นพี่ ไอเนี่ยมันผมเกลียดไอเนี่ยมันชอบแบบขวิดเราโอ้ยเจอตัวนี้ด้วยที่มันคล้ายๆไทรเซราทอปส์ทุกคน มันชื่ออะไรสักอย่าง พาโอ้อ่านชื่อไม่ออกโว้ยเดินอยู่นั่นแหละไอ้ตายเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปข้างหน้าดูซิว่าเราเคยไปยัง เราต้องไปทางนี้สิ เราต้องไปทางนี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไรเดินไปครับ เดี๋ยวดูก่อนเราต้องเดินไปทางข้างหน้าแฮะทุกคนโอเคไปกันต่อเลยครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะ EP นี้แค่มาสำรวจเฉยๆเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือแบบว่า หิวอีกแล้วครับ คือแบบว่าเดินไปไหนก็หิวเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรกันครับเนี่ยมันคือคาโน่ติดบั๊กอย่างนั้นเหรอมันไม่ได้ติดบั๊กแล้วแหละกูว่านะ โอ้เดี๋ยวมันจะมาจัดการกูแล้วเมื่อกี้นี้เฮ้ย จริงๆเราก็น่าจะจับคาโน่นะแต่ก็แบบไม่ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ชอบคาโน่ขนาดนั้นนะ
2,000 years later.
โอ้ยเชี่ยจระเข้มาไงวะน่ะโอ้ไปก่อน โอเคไปก่อนครับทุกคน คือจระเข้มันมายังไงเอ่ยนะครับ โอ้โหแล้วดูทุกคน ข้างหน้าเรานั้นข้างหน้าอุ้ยโอ้โหชุดเกราะพังหมดเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก่อน ไอ้จระเข้บ้านี่ หืม อุ้ยอะไรอ่ะ โอเคทุกคนไปก่อน คือตอนนี้ชุดเกราะเราพังแล้วทุกคนแย่แล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคน คือแย่มากๆแล้วตอนนี้ครับ คือเราจะซ่อมชุดเกราะยังไงเนี่ยชุดเกราะเราพังแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่สามารถซ่อมในนี้ได้ด้วยครับเราก็ต้องคราฟชุดเกราะ ชุดเกราะหนังมาเพิ่มมาประทังชีวิตก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีชุดเกราะนี้เราน่าจะเสียหายหลายแสนนะครับทุกคนนะโอ้ย โอเคเราต้องเดินไปข้างหน้าเรายังไม่เคยเดินไปข้างหน้าครับ ถือว่าเยี่ยมอยู่โอเค เพราะงั้นเราต้องเดินไปข้างหน้าครับโอเคตอนนี้มีชุดเกราะแล้ว โอ้ เยี่ยมไปเลย ใส่ชุดเกราะสิ เยี่ยม โอ้ยงูไปก่อนไม่อยากยุ่งกับงูไม่อยากยุ่งกับงูไอ้ห่านี่ ไปก่อน ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหจระเข้อีกแล้วเหรอ ไปก่อนอย่าพึ่ง โอเคเดินตรงไปเรื่อยๆเราจะลองเดินไปกลางแมปดูนะเผื่อจะเจอแบบอู้เจอตัวอะไรอ่ะทุกคน อู้เดี๋ยวไอ้นี่มันกัดสลบไอ้นี่มันกัดสลบเดี๋ยว ยาไอ้นี่มันกัดสลบทุกคนอันตรายนี่อันตรายมากมันออกล่ากันเป็นฝูงมันอันตรายมากอันตรายมากไอ้ตัวนี้ แย่แล้วทุกคนถ้าผมสลบขึ้นมานี่เกมมันทุกคนเราต้องหาที่สลบที่แบบว่าดีๆหน่อยนะครับถ้านั่นไง คือผมเจ๋งมากคือแบบเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นกตัวใหญ่มากทุกคนเราจะจับได้เลยเราจะจับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องหานกตัวนั้นดูอาจจะเปลี่ยนอาจจะจับตัวนี้น่าจะเคลื่อนย้ายไปเราได้อยู่นะว่ามันดูเหมือนว่ามันน่าจะแบกของได้ประมาณนั้นทุกคนน่าจะใช้งานได้อะไรเงี้ยโอเค ตื่น มีเรื่องแล้วโว้ย เจอไดโนเสาร์ให้มันน่าจะบินไปแล้วหรือเปล่าเอ้า นี่ไงน้องน้อยของเราน่าจะช่วยเราไว้ครับทุกคน โอเค ดูซิว่าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ามันคือกิ้งก่า คอมโมโดนั่นเองนะครับ ช่างมันแล้วกันมันไปไหนไปแล้วเนี่ยนกอ่ะ โอเคไปข้างหน้าครับ ดูสิว่าจะมีอะไรคือแมปมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับมันน่าจะใหญ่จากเดิมนะทุกคนนะคือแบบว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นจากเดิมนะครับ เดี๋ยวฆ่าอันนี้ก่อนโอเคแล้วเราก็จะเอาอันนี้มาชิตินมา เยี่ยมได้90กว่าอันสวย นะครับ โอ้ดูซิว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรโอ้ยหิวน้ำอีกแล้ว หิวบ่อยมากนะครับถ้าไม่มีนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะเสียหายหลายแสน โอเค อ่าฮะเราควรลงทางไหนดีเนี่ยทุกคน โอ้แสบตาไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีนะไม่มีนะ โอเคน่าจะลงทางนี้ได้อยู่ค่อยๆไต่เขาลงไปครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงเยี่ยมเกือบตายห่าแล้วไปล่ะ โอเคลงมาข้างล่างได้แล้วโอ้โหชิปหายโอ้โหหนีเสือปะจระเข้ เดี๋ยวขอเพิ่มเรื่องก่อนใจนะ เราเจอสไปโนซอรัสแต่จริงๆแล้วผมก็อยากจะจับสไปโนซอรัสเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ก็ เนาะยังดีกว่าตอนนี้เรามาจับนกไงทุกคน จริงๆเราไม่อยากจะนอกเรื่องนะครับ โอเค โอเคเขาบวกกันอยู่ตอนนี้เราก็ต้องวิ่งไปเลย ให้มันตีกันไป โอเคเราไปแล้วทุกคน เราไปแล้วเราจะมุ่งหน้าไปภูเขาเท่านั้นเราจะไม่ยุ่งกับตัวอะไรแล้วทุกคนตอนนี้ อ่าฮะ ตอนนี้โอเค เราเหมือนจะมาถึงไอ้เราเจ้ารังนางพญาทุกคนน่าจะเป็นที่กำจัดบอสอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห อุ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ปลาปิรันย่าตกใจหมดไอ้ห่านี่ คนยิ่งตกใจอยู่ไอ้ห่านี่นะเดี๋ยวลองอัพน้ำอาหารเพิ่มแล้วกันเพราะว่า น้ำอาหารนี่แม่งคนลดไวครับทุกคนโอเค กินไป โอ้เจอตัวอะไรอ่ะไททันเหรอทุกคน มันจะเป็นไททันอะไรสักอย่างครับทุกคนโอ้เท่มาก คือเท่มากครับทุกคนให้ไปเลย10 เต็ม 10นะครับ ว้าว โว้ว ทุกคนดูมันสิ ทุกคนครับ ทุกคนดูมันสิตัวเบลเลอร์เทอร์เลยใหญ่กว่าบอนโต้อีกครับ โอ้นี่ไงของข้างหน้ามีโอ้โหน้ำตก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใหญ่ นั่นมันโอ้โหนั่นมันอันนี้นี่อัลฟานี่ทุกคนไดโนเสาร์บอสครับ อัลฟาฮะทุกคน สุดยอด ว้าวตรงนี้น่าสร้างบ้านมากทุกคนดูน้ำสิ มันเป็นน้ำตกฮะ นี่คือเราเปิดโลกใหม่อยู่ใช่ไหมนี่ตอนนี้ ว้าว สุดยอดครับ โอ้ยหิวอีกแล้ว โอ้ตอนนี้เราเจอนกอีกแล้วโอเค เหมือนจะเป็นเขาแล้วนะตรงนี้นะทุกคนนะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนอยู่ โอเคเราควรมาทางนี้ดีไหมเราควรมาทางนี้ครับ โอเควิ่งต่อไปให้เรื่อยๆอย่าหยุดพักครับ ว่าเอ้ยเจออีกแล้วใช่ไหมนะแป๊บนึงเปลี่ยนยาสลบแป๊บนึงครับทุกคน ทำยาสลบโอเค น่าจะใช่นะอู้ตัวเบลเลอร์เลยทุกคน เดี๋ยว นี่มันบิน โอ้บินไวมากโอ้โห คือมันบินไวเกินทุกคน อะไรเนี่ยมันไปแล้วโอ้เดี๋ยวไอ้นี่มันกัดคนไอ้นี่มันกัดคนโอ้คอมปี้ อย่ามากัดกูกูไม่อยากเสียอาหารโอ้ยเวลานี้มันก็ต้องรีเจนเลือดอีกเนี่ยไอ้ห่านี่ นะครับ โอเควิ่งก่อน แล้วก็ตามมาโอ้โหตีแรงโคตรโคตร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  โอเคโอเคโอเค โอ้ผมไม่อยากค่าเสียอาหารคือมันตีผมไม่ว่านะแต่ผมไม่อยากเสียอาหารโอ้เดี๋ยว นั่นไงภูเขาโอเคเจอแล้วภูเขาที่ผมตามหาคนคือมันจะไม่เป็นภูเขากลางแมปครับทุกคน แล้วแถวๆนี้มันเป็นที่เก่าของผมเลยนะจำได้มันน่าจะมีกีก้าเกิดนะครับแถวๆนี้นะเป็นอะไรที่ จริงๆผมอยากจะจับกีก้ามากเลยนะครับกีก้าโนโตซอรัสใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับทุกคนคือแบบว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วนะทุกคนคือแบบ น้องคือแบบหล่อเท่มากๆครับแบบเป็นพระเอกในใจผมเลยอะจริงๆแล้วนะครับ อู้แหลกแหลกแหลก โอเคตอนนี้มืดแล้ว เจอเจ้าหัวหม่งครับตอนนี้ก็โหดอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ หิวข้าวอีกแล้วเหรอโอเคกินไป อุ๊ยอะไรอ่ะมดบินมดบินนี่ไงนี่ไงล่วงไปซะเอามาฮะเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาแล้วกันเอาเนื้อมาแล้วกันตายไปซะ โอเค ดูซิว่าจะมีนกให้เราไหม ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยมืดมากมืดมากมืดมากแป๊บนึง อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเอาอีกแล้ว ยุ่งจริงๆยุ่งจริงๆยุ่งจริงๆฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยทุกคน คือตอนนี้ผมกำลังหลงครับ เราต้องขึ้นเขานี้ไปใช่ไหมเดี๋ยวเราเช้ากันเขาไม่รู้เขานี้ทุกคนเขาไม่รักเรา เอาเป็นเขาไม่รู้หรอกโอเคครับต้องรอมันเช้าหรือมองอะไรเห็นนะตอนนี้มันมืดแล้วโอ้ยหิวอีกแล้วเหรอโอ้ย อันนี้ก็เป็นเขาเนี่ยให้เราลองขึ้นดูไหมว่ามันเป็นไงโอเคต่อตกใจโอ้แหลกแหลกแหลกเกมเช้าเนี่ยโอเคเวลาผ่านไปก็จะเร็วอยู่ครับอ่าฮะอ่าฮะโอเคเช้าแล้ว โอเคเพราะว่าผมปรับให้มันไวนะครับทุกคนตอนกลางคืนนะเพราะว่าแบบว่าตอนกลางคืน ARK มันนานแล้วมันก็น่าเบื่อมากคือมันนอนข้ามวันไม่ได้ไงทุกคน โอเคดูแถวๆนี้เหมือนน่าจะมี argentavis หรือเปล่านั่นไงมันหากินกันเป็นฝูงแงบเจอแล้วทุกคน เราเจออาร์เจนแล้วทุกคนตอนนี้แต่โอ้โหมันอยู่กันเป็นฝูงเยอะมาก ไม่รู้จะจับยังไงครับ อ่ะ3ตัวน่าจะไหวอยู่ครับทุกคนนะ โอเคมา เลยมาเลยมาเลย มา ต้องยิงเปิดไปก่อนทีนึงหรือเปล่า มาโอเคล่วง โอเคไม่ล่วงกูเนี่ยจะล่วงนะครับ ไม่ล่วงไปหนึ่งตัวโอเค นี่ไงสองตัวไหม สองตัวไหมโอเคบินหนีไปแล้วทุกคนโอเคล่วง โอเคโอเคทุกคนตอนนี้ ผมอยากได้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ อีกสักตัวหนึ่งได้ไหม อ่าฮะตอนนี้อีกตัวหนึ่งมันบินไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับทุกคนได้เราจะน่าจะจับไอ้ตัวนี้ได้อยู่นะ โอเค เราเอาเนื้อให้ไปเลยกินเนื้อไหมอ่ะเอาเนื้อไปเยอะโอเค โอเคขึ้นไหม เกือบตายกันเลยทีเดียวคือ ผมต้องไปปรับให้มันยากกว่านี้แหละอันนี้มันน่าจะง่ายเกินไปหรือเปล่าแบบว่า คือยิงสองทีเกือบตาย <laughs> นะฮะโอเค กินมาตอนนี้ก็ได้แต่รอพวกมันนะครับทุกคนรอให้มันกินนะตอนนี้เราลองมาคราฟอาร์เจนดูไหมว่าได้ยัง อาร์เจน อาร์เจน R T R อย่างนี้ดิ อาร์เจนตอนนี้ขาดไฟเบอร์เราก็สามารถ craft อันนี้แล้วนะครับทุกคนโอเค ไม่ยากเท่าไหร่นะครับที่อะไรเงี้ยของมันนี่ครับโอเคได้แล้ว มาอาร์เจน เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราได้อันนี้ของอาร์เจนมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องทิ้งเนื้อให้มันหมดก่อนเพราะว่าตัวเราน่าจะหนักมากแน่ๆนอนนะครับ โอเคทิ้งของไป คือต้องทิ้งไปให้หมดเลยนะครับพวกนี้ อะไรที่หนักๆนี้ก็ต้องทิ้งไป โอเค โอเค กินไป timing ขึ้นบ้างไหมเนี่ยไม่ขึ้นเลยเหรอ ยัด narcotic แล้วกัน ยัดเข้าไป กินเข้าไป จะได้คลี่คล่อง <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคอันนี้ก็กินเบอร์รี่ดำ ยัด โอเคเราจะได้หิวไวๆนะ อีกตัวหนึ่งเจอแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าจะยิงโดนหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมว่ามือ sniper อย่างผมแล้วไม่พลาดเรื่องการยิง มันน่าจะยากพอตัวได้เลยทุกคน มา โอ้โหไม่โดนแน่ๆจริงๆแล้วถ้ายิงระยะนี้คือ การหวังผลนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจระหว่างรอกันแล้วกันนะ ผมจะตั้งมันชื่อว่า B1 B2 แล้วกันเนาะ ฮะชื่อแบบว่าน่ารักมากๆโอเคเจออีกตัวหนึ่งแล้วมา มันลงต่ำแล้วครับทุกคน โดนเรียบร้อยมา หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว มาเรียบร้อย อีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกแล้วเหรอทุกคน เราเจอไอ้นี่อีกแล้วเราเปิดก่อนได้เปรียบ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  โอ้ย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 เราสลบ สลบสลบสลบ ช่วยด้วยช่วยด้วย เราหวังว่าไดโนเสาร์เราจะชนะนะทุกคนนะ หวังว่าคือตอนนี้ต้องมีความหวังอย่างเดียวทุกคน มันจะตายไหมเนี่ยทุกคนถ้าตายนี่คือแบบว่าคือวิ่งมานานมากเลยนะเอาจริง ตอนนี้อะไรกันเกิดขึ้นอุ้ย โอ้ยมันกัดผมแล้วทุกคน จะตายไปเนี่ยคือผมเกลียดมันมากเลยทุกคนคือแบบไม่อยากเจอตัวนี้เลยจริงๆถ้าเป็นไปได้แล้วนะครับ คือนี่ขนาดเป็นโหมดแบบว่าไม่ยากนะทุกคนคือแบบดูดิมันกัดผมแบบว่า เกือบสลบนะครับจริงๆแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราจะฟื้นแล้ว โอ้คือแบบนอนนานมากประมาณแบบว่า <coughs> 2-3 นาทีได้ครับทุกคนโอเคฟื้นแล้วทำไมมันไม่กัดเราตายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วไดโนเสาร์เราไม่ช่วยเราเลยเอาจริงๆแล้วนะน้อง เฮ้ยน้องไม่ช่วยเราจริงๆเหรอคือเราไม่ได้สร้างน้องไว้ให้ช่วยอ่ะทุกคนเสียใจมากครับ โอเค อ่าฮะ เราไม่ได้ตั้งน้องให้ช่วยเราแน่เลยทุกคนเดี๋ยวต้องดูก่อน มันกดตรงไหนให้น้องเขาช่วยแล้วนะช่างมันแล้วกันครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปยัดของแล้วกันคือแบบเกลียดไอ้ตัวนั้นมากแบบเกลียดที่สุดเลยจริงๆเอาจริงแล้ว โอเค โอเคกินไปนะครับตอนนี้เราเหมือนน่าจะได้อาเจนมาตัวหนึ่งแล้วครับเราลองมาขี่ดูแล้วกัน2ตัวเลยนี่ตัวนี้เวล17ครับตัวนี้ก็เวล17เหมือนกันนะครับอือฮึ ตัวนี้ต้องอัพน้ำหนักก่อนเลยนะครับตอนนี้ น้ำหนักมา น้ำหนักมา ฮะกดน้ำหนักมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ที่ขี่ไป saddle ปราบ แบบหล่อเท่จัดๆวู้ฮู้ โอเค นี่มันคือฝูง argentavis นี่ว่าครับทุกคนเยี่ยมมากมากโอเคทุกคน EP นี้ต้องมีแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนนะครับ ผมว่าผมจะจบแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจเดินกลับบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องแบบคือยังไม่อยากกลับบ้านไงอยากจะแบบ EP หน้าก็แบบเวลต่อเลยอะไรเงี้ยทุกคนนะน่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมนะทุกคนคือตัวนี้เวลเยอะกว่าคนอื่นเลยนะครับ โอเคได้แล้ว ชื่อว่า B1 แล้วกันตัวนี้ครับ เปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ยอ่าฮะ มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้แล้วเหรอทุกคนโอเคไม่เป็นไรแล้วกัน นะครับตัวนี้ก็ชื่ออาเจนไป ฮะ เดี๋ยวเราเอาที่ขี่ให้เจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับ มาเวล26เลยครับเยี่ยมแบบจัดๆโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันบนฟ้าดีกว่าทุกคนนะ มาโอ้โหโคตรเท่เลยอาเจนแบบมันน่าจะปรับโมเดลใหม่นะครับอาเจนนะดูจากอาการแล้ว โอเคตามมาตามมาตามมา โอเคมาเร็วๆว้าวโคตรเท่ครับทุกคนอาเจนคือไม่ผิดหวังจริงๆที่มาจับครับ คือแบบเท่โคตรดูดิ ว้าคือแบบเหมือนอินซียักษ์เวอร์เวอร์แต่มันก็คืออินซีนั่นแหละวะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ EP นี้ไม่มีอะไรนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปจัดการไอ้ตัวข้างหน้าดูไหมทุกคนว่าจะจัดการได้ไหมโอเคมา เรามี3อะ เรามี3ครับเรามี3น่าจะจัดการได้อยู่ มา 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 โอเคจะตายละป้าบ ป้าบจะตายโอเคสุดยอดนะครับนี่คือทีมแบบอาเจนของเรานี่มันเก่งเกินนะครับโอเคเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย